ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการฝึกงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำอุตรดิตถ์กันค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำอุตรดิตถ์ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สิบ ตำบลวังแดง อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์นี้นะคะ เราจะพาไปดูการเพาะพันธุ์ปลานิลและปลาสวายกันค่ะ เริ่มกันที่ปลานิลก่อนเลย ขั้นตอนแรกเราจะทำการลากอวนดูพ่อแม่พันธุ์ในบ่อของเรา ว่าผสมพันธุ์กันแล้วหรือไม่ หากผสมพันธุ์กันแล้ว แม่ปลานิลจะอมไข่ไว้ในปาก เราจะทำการเปิดปากดูว่ามีไข่หรือไม่ หากมีเราจะเปิดปากแม่ปลานิลเอาไข่ออกใส่กระมัง และแยกไว้ในแต่ละระยะไข่ จากนั้นเราก็จะเอาไข่ไปทำความสะอาดด้วยฟอร์มาลินและน้ำสะอาดตามขั้นตอน อันดับแรกล้างด้วยน้ำสะอาด หลังจากนั้นล้างด้วยฟอร์มาลินความเข้มข้น สามสิบ พี พี เอ็ม เป็นเวลา หก วินาที และล้างต่อด้วยน้ำสะอาด เราจะนำไข่ใส่ถาดฟัก โดยแยกแต่ละระยะภายในถาดจะทำการใส่ท่อเพื่อให้เกิดน้ำวน เพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจนให้แก่ลูกปลาไม่ให้ทับกัน จากนั้นเอามาแปลงเพศโดยการแช่ สิบเจ็ด อัลฟาเทสโทสเตอโรน ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำ สาม ลิตรเป็นเวลา สาม ชั่วโมง ต่อมาเอาไปอนุบาลในกระชังและให้อาหารผสมฮอร์โมน สิบเจ็ด อัลฟาเทสโทสเตอโรน ศูนย์จุดห้า กรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ให้อาหารวันละ ห้า มื้อ ต่อมาเป็นการเพาะพันธุ์ปลาสวาย เราจะทำการลากอวนเพื่อคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาสวายที่พร้อมจะผสมพันธุ์ โดยการเลือกของเรานั้นจะคัดพ่อพันธุ์ที่น้ำเชื้อพร้อมผสมพันธุ์ ส่วนแม่พันธุ์นั้นจะมีลักษณะท้องนิ่ม จากนั้นเราจะฉีดฮอร์โมนเพื่อให้ไข่ตกพร้อมที่จะปฏิสนธิ โดยเราจะฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ในตัวผู้ สิบห้า ไมโครกรัม และตัวเมีย สามสิบ ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม และเราจะรอ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่เรารอ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนั้น เราจะสามารถรีดไข่ได้ และนำไข่กับน้ำเชื้อมาผสมกันได้เลย เราจะเริ่มรีดไข่จากแม่ปลาก่อน จากนั้นเราจะไปรีดน้ำเชื้อมาผสมแล้วคนให้เข้ากัน เติมน้ำโคลนเพื่อไม่ให้ไข่ปลาติดกัน ล้างทำความสะอาดโคลนแล้วใส่ในระบบฟักได้เลย นี่ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงทั้งปลานิลและปลาสวายที่พวกเราทั้งสามคนได้ไปฝึกงานจากศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำจังหวัดอุตรดิตถ์กันมาค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราทั้งสามคนขอขอบคุณศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำอุตรดิตถ์และพี่ๆที่น่ารักกับเราตลอดการฝึกงานด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราเอามาฝากทุกคนกันค่ะ
또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데 느린 한마디보다 조용함이 더 좋아. 기다리고 있지만 매일 이런 건 아냐.